เดี๋ยวยกเครื่องดื่มไปให้ทีมงานก่อนนะคะบริการนะคะวันนี้ บริการทุกอย่างนะคะยกเว้นถาดนะ พี่ชายโป้ยเอามาแต่บ้านคอยบ่มี อู้แต่หนูได้เห็ดพูนะ ต้องไปดูนะคะก่อนอื่นยกเครื่องดื่มไปให้ก่อน
หนูเฮ็ดเบื่อเฮ็ด
เห็ดกองก้อยนี่อย่าไปหากินเห็ดเบื่อได้นี่นะ
นั่นบ่ นี่น่ะ
เจ้าก็กินไปทั่วบะ
กองก้อยว่าว่าว่ามันเฮ็ดกองก้อย
เห็ดกองก้อยใด เฮ้ย
เฮ็ดปองจ้องเลยไปกิน
แม่นบ่เห็ดเบื่อได้นี่นะ เจ้าสิกินบ่
เด้เขาบ่เคยกิน
เออเห็ดเบื่อก็สิกินเว้ย
ไม่ใช่มีด
ได้ยังได้กี่โตแล้ว
ดูดัง
ฮะ ฮะ
ไม่ใช่มีด
โอ้ย ปลาแม่ ซ้ำนี่ก็แม่น เออทีมซะ นั่นก็แม่นเด้อหยัง
เอามีดมีด
มีดเด้ออ้าวหนูว่างวันนั้นเฉยเลยไปเอามาไหม
จักแล้ว
เอามีดใหญ่บ่
เออมีดนั่นแหละ
มีดใหญ่บ่
มีดผ้ามีดมีด
โอ้มีดผ้าฉันมากินเครื่องดื่มกันนี่อ่ะ กินมายังไอ้ป้อยกินเครื่องดื่มยัง เอายัง เนี่ย จะให้บริการขนาดไหนนี่ปะโถ
การทุกอย่างเลย
แต่หนูกินยังเอ็มร้อยปะ
เดี๋ยว
เอ็มร้อยแปดสิบบ่
ลืมไปแล้ว
เป็ดกินยัง
นี่ยังไง
มีเอ็มร้อยมีน้ำเปล่าแล้วก็มีสปอนเซอร์ สปอนเซอร์นะ เราปิดท้ายเดี๋ยวให้คนอื่นก่อนอะ
กินแล้วจะได้ซื้อ
โอเคแต่หนูเอาเอ็มร้อยใช่ไหม โอ้พอดีเหลือหนึ่งขวดสุดท้ายให้เรา เดี๋ยวไปเอามีดให้ตาหนูก่อนดู
เป็นไหม
ใช่ปลาใหญ่
มาร้านมาร้านนี่นี่นี่
ฮะ
นี่นี่ตัวนี้นี่นี่
โอ้ย
เอากระมังใส่นี่
เนี่ยยากหนูอีกบัดนี้ ผู้ใดนี่อามานี่ ได้สามตัวผู้
ติดจริงติดเป็ด
ของเป็ดเหรอของไอ้ป้อยได้ได้ยายป้อย
ยอม โอ้ย
ปลาน้อยๆสินี่เอาอยู่วะ
ไม่เอาปล่อยมันอ่ะ
ปล่อยมันเหรอ มันบ่เจ็บบ่
เจ็บหรอกอุ้ยตาย
รู้อีก บ่เจ็บได้ไงลองเฮ็ดเจ้าของดู
โอ้ย
ฮะโอ้ยแม่ ปลาน้อยๆ
รุ่นนี้จะเอาจะเอา
ไม่ไม่เอา
นี่รุ่นนี้
เอารุ่นนั่นแหละ
เนี่ยก็ไป
ปลาสระนั้นก็มีนะสระนั้นนะสองสระนะ
ไปดูทางอยู่
มันจะไปแต่ที่ไหนจะไปดอก
ไปไป โอ้ยไปหาเอามีดให้ตาหนูก่อนเฮ้ย บ่แล้วดอกเสนะเฮ้ยมันเกาะหนาหนูด้วย กันไปเอามีดให้ตาหนูก่อนโอ้ยที่เก็บมีดเก็บผ้าก็ลก งูสิกัด เอารุ่นไหนดีอะ <laughs> มีดก็ไม่ค่อยได้ใช้เด้ เฮ้ยทำไมมันเนี่ย มันโดนอย่างวะเนี่ย เอามีดรุ่นไหนรุ่นนี้ก็แล้วกันเนี่ย นะคะ รุ่นนี้แหละแต่ไม่ได้เจียนะ ไม่ค่อยมีเวลาเจียหรือไม่ค่อยได้ใช้นะคะ อ่าแต่หนูได้แล้ว
หามันนุ่งของห้องอันนี้
เนี่ย
หาเงินไปตั้งแล้ว
อันนี้
เพราะว่าเห็นผีกองก้อยกับผีกองก้อยของเขาน่ะ
เอามีดปักใหญ่เลยบาดนี่
อืม
มีดน้อยก็มีเมื่อกี้นะบริเอามา
ไปแล้ว โอ้มันกินหางมันเนาะ
เฮ้ยบ่ได้ยังจ่อย เอา ว่าสิเอาแนวมาใส่ลืม โอ้ยสมอง หนึ่งสองสามเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสิโยนเพิ่นลงเลยบ่ เนี่ยมันมีอีกสองสระนะคะ ไหนสระนี้ เป็นจะได้ปะ เป็นแต่มีบ่ไอ้บอย ฮะ แม่น้ำท่วมญาติมันไปกับน้ำกับสายน้ำอยู่นี่ สระนี้ก็เยอะอยู่เด้ เบิ่งสภาพน้ำท่วม
ไปเบิดแล้วล่ะ
มันไปน้ำน้ำรถแล้วสามเบิ่งนะแต่สระนั้นมันสูงอยู่ เฮ้ยผู้ใดมานั่น โอ้ยลูกสาวข่อย
เดี๋ยวหมองเก่าดีกว่า
โอ้ลูกสาวเฮา หาหยังมาหยัง คนน่ะทะเลยทะลามา
ดินดิ
เฮ้ยมาทำไมเนี่ยฮะมาทำไมลูก ไปไป กลับบ้านเรา มันไม่มี มันไปกับน้ำหมดเลยมันน้ำท่วมนะคะ หาดังไฟ โอ้ เฝ้าดัง ว่า เอาอย่างน้อดังไฟบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายอันนี้ก่อนไปดังไฟก่อนนะบัดนี้ ก็คอยไปดังไฟว่าซั่น เอา บ่จักแล้ว โอ้เป็ดได้หลายแหมนักนักล่าดีเนาะเป็ดนี่นะ เดี๋ยวไปเอาดังไฟก่อนพี่น้องเอ้ย ป๊าดรุ่นนี้ ปะนะปะนะ
โอ้ย
โอ้ย ตัวน้อยนั่นก็เอาบ่
เอาเอาเอา
ปล่อยมันทัดตัวน้อย
ปล่อยปล่อยลงตัวหน่อย
ย่างย่างกับพวกใหญ่ๆน่ะ
ปล่อยซะ นั่นมันตัวน้อยโพดอ่ะ มันหลายอยู่สะนี่นะมันต้องย่านมาบ่ได้ได้แน่นอน เพราะว่าคน
มาดามมาดาม
เจ้าของสระนี่คือฮะ
มาดาม เอากระมังใส่เด้อ
เนี่ยนี่กำลังสิไปเอาอยู่ ผู้คนหนึ่งเพิ่นก็ใส่ให้ดังไฟผู้หนึ่งก็อ่านกะละมังเดี๋ยวทีละอย่างก่อน
นะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวปลาดิ้นเดาๆอยู่ ไปลูกไป ดังไฟก่อน โอ้ยเอากะละมังก่อนเถอะบ่ะ เฮ้ยมาหากะละมังก่อน เราก็ลืมด้วยสิว่าจะไปซื้อน้ำแข็ง โอ้ยเนาะดังไฟ คือจะได้หลายแท้ แป๊บเดียวได้แป๊บเดียวได้เอาเก็บใส่กะละมังบัด เราจะไม่ยอมให้มือเราเปื้อน
โอ้
<laughs> ฮิธนูหัวว่าสัน
น้ำใส่จะได้ถึงเวลามะ
น่ะ
ใจยังดิ
เอาน้ำใส่จะได้นี่
ได้ไหมยังยามันนะ
จักจักพันนี่นะ
เอา
น้อยก็ไปย่างมันแล้ว ย่างไฟกระโดด
เอา
โอ้ดึงเรียนเลยเว้ย
ถึงเล่นเลยตัวใหญ่มัน
โอ้
เห็นว่า
พูดแน่ตัวนึงผู้เอาอยู่บ้านรู้นั่นน่ะ
เอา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 ตัวนี้ใหญ่ตัว
เออเอาก็เอา
เอาตัวนี้มันใหญ่ใหญ่มัน
โอเค
ใหญ่เอาตัวนี้
สระบ้านเรามันก็อุดมสมบูรณ์ คิดถึงปีกายนี่ปอดมีแต่อันใหญ่ๆเพิ่น
ผลิตบ่
นอกน้ำหลายแห้ง
ถ้าบททำมันนี้มันน่าชอบบน ที่ที่มันน็อกทำมัน
คะ บ่อันนี้มันน้อยอยู่นี่นะ
บ่โอ้
ตัวนั้นมีแต่ใหญ่ๆ
อืมนั่นเนาะ จะเทียบมันตัวบ่เป็นบ่
งานอยู่
เดี๋ยวประตูตัวนั้นไม่กิน ตัวนี้ดึงวู้เราได้มัน
อืมตัวไหนเบิ่งบาน เปลี่ยนมาหารใส่หมู
เสียน ติดติดเบ็ดของหนุ่มน้องหาน เอาแม่หนุ่มน้องหาน
พวกเอ้ยสิ้นสายตาสระบือ
โอ้ย
หนุ่มน้องหาน
ดึงเลยไหม
ให้มันดึงจมไปก่อนดึงเรื่อยๆปิด
ฮะนั่งนี่เฝ้าหยังนี่ฮะเฝ้าหยังอยากกินป่าบะ ฮะอยากกินป่าบะได้กินได้กินให้แม่ย่าให้กินเด้อ
หนุ่มน้องหาน
เด้อวันนี้วันเราเรามีเรามีเรามีคนหาปลาให้กินด้วย
ไปพุ่น
นะ วันนี้จะได้กินปลาแซ่บๆโอเคลูก
เทียบก่อน
ตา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 
นวดแล้วมันถึงนวดเลยโอ้ย
หนุ่มน้องหาน
ตกสะดู
เขาตาเขาได้เลย โอ้คือสวกมาซักได้เลย
เอาติดระบบไฟ
ยัง หิวปะนั่นบ่
ดังไว้คือเอาติดหัวนี่
โอ้ยระดับฝีมือ บ่ติดก็เอาเนื้อเผาเอาตัว คืดยากยัง
นายไม่มาบ่มาดาม
ฮะ
นายไม่มาบ่
โอ้ยบ่ยากดอก กินได้เอาเอา คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
แล้วแล้วแล้วแล่น